สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ในวันที่ 17 นะครับ กันยายน ผมรับไม้ต่อมาจากคุณมิวแล้วก็คุณจ๊อบนะครับ ส่วนผมเนี่ยจะเป็นข่าวนอกตารางนิดนึงนะครับ ข่าวนอกกระแสนะครับ ข่าวนี้เป็นข่าวเกี่ยวกับ WeChat นะครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับ คุณวิลเบอร์ รอสนะครับ ประกาศนะครับจะแบนธุรกรรมที่เกิดจาก WeChat นะครับ ตรงนี้นะครับ นอกจากที่อเมริกาจะ เล่นแง่กับ TikTok เพื่อไม่ให้ TikTok ทำธุรกิจใน อเมริกาได้นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มลามมาถึง WeChat แล้วนะครับ ซึ่งตัว WeChat เนี่ยเป็นแอป หรือว่าแพลตฟอร์มที่ผู้คนแชทด้วยภาษาจีนเยอะที่สุดในโลกนะครับ แล้วก็มี Tencent Holding นะครับ เป็นเจ้าของแอปนะครับ ทีนี้เนี่ยนอกจากเป็นแอปแชทธรรมดานะครับ ตัว WeChat เนี่ยยังสามารถใช้จ่าย ยังสามารถเอามาใช้จ่ายได้ด้วยอย่าง WeChat Pay นะครับ แล้วก็ อย่างที่เรารู้กันนะครับ Tencent เนี่ยเป็นบริษัทค่ายเกมยักษ์ใหญ่ของจีนใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเกมมือถือทั้งหลายนะส่วนใหญ่แล้วจะจ่ายผ่าน WeChat ทั้งนั้นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ทางอเมริกาเลยเริ่มที่จะแบนนะครับแบนเนี่ยแบนแค่ตัว transaction นะครับ คือไม่ได้แบนตัวแอป คือทุกคนยังสามารถแชทได้ปกติ แต่ว่า transaction ที่ถูกจ่ายผ่าน WeChat Pay พวกนี้นะครับ จะถูกแบนออกโดยจะมีการ แถลงการนะครับ วันนี้นะครับก็คือวันพฤหัสวันนี้นั่นเองนะครับ โดย คุณ วิลเบอร์รอสนะครับ ซึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับ ก็ต้องมาดูว่าเขาจะใส่ร้ายอะไร ตัว WeChat อีกนะครับ <laughs> ซึ่ง TikTok ตอนนี้ก็ น่าจะเกือบรอดตัวไปแล้ว เพราะว่าได้ ให้ความร่วมมือทางเทคโนโลยีกับ Oracle นะครับ ข่าวต่อมานะครับ ข่าวที่ 2 เป็นข่าวเกี่ยวกับหุ้นปันผลนะครับ หุ้นปันผลดีนะครับ ซึ่ง มีการปันผลที่ค่อนข้างสูงนะครับ ตรงนี้เนี่ยในบทความของ investing.com ก็เลือกมาอยู่ 3 ตัวด้วยกันนะครับ 1 คือบริษัท AT&T นะครับ ปันผลนะครับ ต่อปีนะครับอยู่ที่ 7%นะครับ โดยที่ AT&T เนี่ยเมื่อก่อนเป็น บริษัทที่ ให้บริการทางด้านโครงข่ายโทรศัพท์นะครับ เครือข่ายนะครับ เกี่ยวกับโทรศัพท์ที่ใหญ่ที่สุดในอเมริกานะครับ ตอนนี้นี่ก็ ผันตัวออกมาขยายธุรกิจเพิ่มนะครับ เป็นธุรกิจของฝั่ง Entertainment เยอะขึ้นนะครับ โดยที่ AT&T นะครับ เข้าไปซื้อนะครับ <coughs> เข้าไปซื้อทาง HBO CNN นะครับ Warner Brothers Studio ด้วยนะครับ โดยใช้ จำนวนเงินนะครับ ไปมูลค่า 85,000 ล้านเหรียญนะครับ ทีนี้เนี่ย แต่ด้วย คู่แข่งนะครับที่มีศักยภาพที่แข็งแกร่งนะครับ อาจจะทำให้ AT&T ต้องปรับกลยุทธ์นิดนึงนะครับ เพราะว่าคู่แข่งสำคัญเลยของธุรกิจ Entertainment นะครับ ตอนนี้น่าจะเป็น Netflix นะครับ แล้วก็ตัว Amazon นะครับ ซึ่งมีแพลตฟอร์มเป็นของตัวเองแล้วนะครับ ก็ต้องมาแย่งฐานลูกค้ากันนะครับ ทีนี้เนี่ย บริษัทต่อมานะครับ ก็เป็นบริษัท Exxon Mobil นะฮะ Exxon Mobil เป็นบริษัทที่ใหญ่ที่สุดที่ทำเกี่ยวกับ เป็นบริษัทเอกชนนะครับ ที่ใหญ่ที่สุดที่ทำเกี่ยวกับน้ำมันนะครับเป็นบริษัทที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับพลังงานเนี่ยในทุกๆด้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการสำรวจขุดเจาะนะครับ เป็นการผลิตทรัพยากรนะครับ การส่งออกแล้วก็การขายนะครับ Exxon Mobil เนี่ย ตอนนี้ราคาหุ้นของ Exxon นะครับร่วงลงมากว่า 40% นะครับ ตอนนี้เหลือแค่ 36.9 นะครับ แต่ว่า Exxon Mobil ยังจ่ายปันผลนะครับ สูงถึง 9% นะครับ แต่ว่ามันจะมีความเสี่ยงอยู่ตรงนี้นิดนึง ถึงแม้ว่าเขาจะจ่ายปันผลสูงถึง 9%ต่อปีนะครับ แต่ว่าปีนี้นะครับ เป็นปีแรกที่ Exxon Mobil นะครับ ประกาศออกมานะครับ ว่าตัวเองขาดดุลการค้าอยู่ 1.1 billion ก็คือ 1,100 ล้านเหรียญนะครับ โดยประมาณ เมื่อเปรียบเทียบกับรายได้ของปีที่แล้วนะครับ ที่ 3,100 ล้านเหรียญนะครับ นี่ก็อาจจะต้องตัดสินใจกันหนักๆนิดนึงนะครับ ในการที่จะซื้อหุ้นของ Exxon Mobil ถึงแม้ว่าจะให้ปันผลเยอะก็ตามนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่น่าสนใจก็คือจะเป็นของ IBM นะครับ IBM เนี่ยเป็นบริษัทที่ทำเกี่ยวกับด้านอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ก็คือจะเป็นขายเมื่อก่อนนะครับ จะขายคอมพิวเตอร์เป็นหลักนะครับ ตอนนี้นะครับหลังจากปี 2011 นะครับ Exxon Mobil ก็เริ่มผันตัวมาที่ฝั่ง Cloud Data Center แล้วนะครับ โดยที่พยายามจะย้ายตัวเองมาฝั่งที่ไม่ต้องขายฮาร์ดแวร์ตลอดเวลานะ เมื่อก่อนจะขายคอมพิวเตอร์ แล้วก็อาจจะชาร์จด้วยการเป็น Service Maintenance นะครับ แต่ตอนนี้ก็มาทางฝั่งในเรื่องของ Cloud Data บ้าง มาในฝั่งของการ develop พวก programming บ้างนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจที่เราจะ เข้าไปซื้อเพื่อถือปันผลหุ้นนะครับ โดยที่ตัว IBM นะครับ ปันผลอยู่ที่ 5.41% นะครับ หรือว่าจ่ายอยู่ที่ 1.63 เหรียญนะครับ ต่อ 1 หุ้นนั่นเองนะครับ ก็คือจะมีอยู่ 3 ตัวนะครับ ซึ่งแน่นอนว่า ATFX นะครับ มี หุ้นทั้ง 3 ตัวนี้อยู่นะครับ นี่ผมเปิดให้ดูนะครับ นี่ตรงนี้นะครับ XOM ก็จะเป็น Exxon Mobil นะครับ นี่ตรงนี้ก็เป็น IBM นะครับ Sharp T ก็จะเป็น AT&T นะครับ ถ้าหากว่าลูกค้าต้องการลงทุนนะครับ ลงทุนโดยที่ไม่มีความเสี่ยงต่ำ ผมไม่ใช้คำว่าไม่มีความเสี่ยงแล้วกัน มีความเสี่ยงต่ำแล้วได้ผลตอบแทนในระดับที่ เกิน 5% ขึ้นไปนะครับ ผมก็แนะนำ3ตัวนี้นะครับ จากตัวข่าว แล้วก็ถ้าเกิดทุกคนดูนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ กราฟเป็น sideway นะครับ กราฟเป็น sideway มาตลอดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยราคาน่าจะแกว่งตัวไปมาไม่เยอะนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราวาง margin เต็มนะครับ อย่างเราวาง margin เต็มที่ AT&T นะครับ เรา ATFX นะครับ ให้คุณซื้อหุ้นขั้นต่ำอยู่ที่ 10 หุ้นใช่ไหมครับ แปลว่า AT&T เนี่ย คุณจะต้องใช้เงินจำนวนเพียงแค่ 290 เหรียญนะครับ ในการซื้อหุ้น AT&T แล้วก็ถือไว้นะครับ การที่เราจะขาดทุนหมดตัวด้วยเงิน 290 เหรียญเนี่ย แปลว่า AT&T จะต้องล้มละลายนะครับ คือหุ้นลงไปถึงศูนย์นั่นเองนะครับ ตรงนี้เนี่ยสามารถ ให้เราลงทุนในระยะยาวได้นะครับ เพราะถ้าเกิดสังเกตราคาหุ้นนะครับ จะเป็น sideway นะครับ ในช่วงปีนี้แล้วกันนะครับช่วงปีนี้ราคาจะเป็น sideway นะครับ แต่ว่าในช่วงปีก่อนหน้าก็มีราคาถูกเทลงมาบ้างนะครับ ตัว IBM นะครับ IBM ก็เหมือนกันนะครับ IBM นี่คือก็ราคาเป็น sideway นะครับ ซึ่งเคยขึ้นไปสูงสุดถึง 163 181 เหรียญนะครับ ก่อนจะร่วงลงมาถึง 123 แปลว่าตอนนี้ก็ราคาหุ้นอยู่ค่อนข้างต่ำนะครับ จากจุด peak สูงสุดที่มันเคยทำมานะครับ แล้วก็จุดต่ำสุดอยู่ที่ แค่ 90 เหรียญนะครับ ซึ่งไม่เยอะมากนะครับ ถ้าหากว่ามันลงไปถึงตรงนั้นจริงนะครับ มูลค่าทรัพย์สินของเราที่ลดลงไปจะลดลงไป ประมาณ 30% นะครับ 120 ลงมาประมาณ 25% นะครับ ถ้าเกิดเราใช้เงินเต็มในการเข้าซื้อนะครับ แต่ก็อย่างที่บอกครับ คือเมื่อเทียบกับ การปันผลที่หุ้นเหล่านี้ให้นะครับ มันคุ้มค่าที่จะเสี่ยงเข้าไปถือนะครับผม ต่อมาเรามาดูฝั่ง Forex กันบ้างดีกว่านะครับ ตัวนี้นะครับ จริงๆแล้วถ้าเกิดทุกคนน่าจะไม่ทันนะครับ เพราะว่า ตัวทองเนี่ยวิ่งตั้งแต่เช้าแล้วนะครับ จริงๆผมอยากจะอัดคลิปให้เร็วกว่านี้นะครับ แต่ว่า ไม่ทันนะครับ เพราะว่าต้องเตรียมข้อมูลค่อนข้างเยอะนะครับ ทองนะครับ ติดอยู่ที่แนวต้านนะครับ 1968 นะครับ โดยรูปแบบที่ติดอยู่นะครับ เป็นรูปแบบ descending triangle นะครับ เป็นรูปแบบสามเหลี่ยมที่มีด้านล่างเป็นแนวราบนะครับ เป้าหมายของการลงครั้งนี้นะครับ ผมให้อยู่ที่โลเดิมเลยนะครับ คือประมาณ 1915 ถึง 1917 นะครับ ประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวที่น่าเล่นที่สุดในวันนี้นะครับ ก็คือทอง แต่ว่าโอกาสมันผ่านไปแล้วนะครับ โอกาสมันผ่านไปแล้ว ถ้าหากว่าใครอยากที่จะตามคู่นี้อยู่นะครับ แนะนำให้รอกราฟมันย่อขึ้นนะครับ แล้วก็กด short ตามลงมาได้นะครับ TP ก็อยู่ข้างล่างนะครับ อาจจะไกลนิดนึง อาจจะไม่ hit TP ในวันนี้นะครับ แต่คาดว่าน่าจะลงไปถึงแน่นอนนะครับ ประมาณ 1,916 1,917 ประมาณนี้นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่จะมีข่าวในวันนี้ก็คือปอนด์นะครับ <coughs> ปอนด์เทรนก่อนหน้ามาเป็นเทรนขาลงนะครับ ถ้าหากว่าข่าวที่ออกมาวันนี้นะครับ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆเลย ก็คาดการณ์ได้ว่าปอนด์น่าจะยังลงต่อได้อีกนะครับ โดยที่มีเป้าหมายแรกนะครับ เป้าหมายแรกก็คือตามระดับของ Fibo อันแรกเลยครับ คือ 61.8 นะครับ ที่ราคา 1.267 1.2687 นะครับ คือหรือว่าอีกประมาณ 200 กว่า pip ซึ่งค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ time frame นี้เป็น time frame daily นะครับ แล้วการทะลุแนวรับของปอนด์ตรงนี้นะครับ เป็นการทะลุที่ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ ก็คือว่าลงมานะครับ ลงมาทะลุแนวรับก่อนนะครับ ขึ้นมา test นะครับ แล้วตอนนี้กำลังจะลงต่อ จังหวะนี้ครับเป็นจังหวะดีที่เราจะกด short นะครับ ก็ไปอีกตัวหนึ่งนะครับ แต่อาจจะต้องถือยาวหน่อยนะ ตัวนี้นะครับ อาจจะต้องถือยาวหน่อย แล้วก็คุ้มค่ากับ TP นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราเทรดกันจริงๆนะครับ ถ้าเกิดมันจะขึ้นไปจริงๆ stop loss เราจะค่อนข้างใกล้นะครับ คือประมาณ 1.3000 เลยนะครับ ก็คือประมาณ 90 pip นะครับ แต่ว่า TP ของเรานะครับ อยู่ที่ระดับ 200 pip ก็คือเป็น risk reward 1 ต่อ 2 นะครับ 1 ต่อ 2 กว่าๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ฝากไว้ 2 ตัวนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ปอนด์กับทองนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ขอบคุณครับ